สวัสดีค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้มีภารกิจนะคะ มีภารกิจที่จะเอาต้นเทียนทองออกนะ เพื่อที่เราจะทำเป็นที่ปลูกผักนะคะ ผักกำลังงอกแล้วก็กำลังโตนะคะ เราก็จะมีพื้นที่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีภารกิจนะคะ ก็คือเอาต้นเทียนทองออกนะ ตามมาดูเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์นะคะ จะมาเอาต้นเทียนทองนะ ขุดเทียนทองออกนะคะ เพื่อที่จะทำตรงนี้ปลูกผักนะคะ ก็ต้นประมาณ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ประมาณ 2 เมตรเนาะ เทียนทองนี่เขาใช้จัดสวนนะคะ สวยมากนะคะ จะทำให้เหลืองอร่ามนะคะ วันนี้เราจะมาเอาเทียนทองออกนะคะ ต้นเทียนทอง มีผีเสื้อด้วย ขุดเทียนทองนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นที่ปลูกผักนะคะ ต้องเอาต้นไม้ออกนิดนึง โอ้ ได้เหงื่อออก ได้ออกกำลังกายนะคะ ใกล้หรือยัง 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 เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ภารกิจสำเร็จนะคะ ได้เอาต้นเทียนทองออกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะทำนะคะ ลานตรงนี้ก็จะทำเป็นที่ปลูกผักนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ